สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ จากศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะมาแนะนำนะคะ รถครอบครัวนะคะ รุ่น Mazda CX-5 นะคะ เครื่องยนต์ 2.2 cc นะคะ คันนี้จะเป็นปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 859,000 บาทนะคะ ราคาป้ายแดงออกห้างมานะคะ คันนี้นะคะอยู่ที่ 1,770,000 บาทนะคะ ซื้อคันนี้วันนี้ประหยัดไปถึง 911,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปนะคะ รุ่น 4WD นะคะ รุ่น 4 Wheel นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ คันนี้ข้างในจะเป็นเบาะหนังนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ปุ่มกด Start Engine นะคะ